ค่ะพ่อเป็ดค่ะ
เออโชคดีทุกคนส่งมาเรื่องวันนี้
ค่ะ มาตามแนวทางกับคุณพ่อเนาะโค้งสุดท้ายคุณพ่อ
โค้งสุดท้ายได้มันนี่งวดนี้
ค่ะ มาตามแนวทางไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ คุณพ่อว่าโค้งสุดท้ายนี่ ฝันดีคัก
พันดีค่ะเห็นหัวโตเลยคุณ
สิมาเอากับมาเด้อเพิ่นว่าถ้าบ่มานี่พลาดไดเพิ่นว่า พลาดบ่ได้เนาะค่ะ คุณพ่อพลาดบ่ได้ค่ะต้องมาตามเนาะค่ะ
แม่นอยู่
คุณพ่อว่าฝันดีคักว่าซั่นเป็นจังไดคุณพ่อความฝันนี่คือว่าฝันดีคักแท้
พันเห็นตัวเลขเลยแหละ พันเราจะไปมันเขาเล่นไฮโล เขาเล่นไฮโลไปลงไฮโลของเขา
อืม ค่ะ
ไปลงไฮโลเขาก็เขาก็เปิดไฮโลนะ เปิดขึ้นเห็นเลขสี่ เลขสี่สองตัวแดงจึงคืนเลยนะ
โอ้
แดงหมดเลยเลขสามตัว
เห็นจักตัวทั้งเบิด
เห็นสาม
เห็นสามตัว
เออเห็นสี่สี่ศูนย์
เห็นสี่สี่ศูนย์
เออเห็นสามตัวเลยเลย เปิดออก
อืม
โอ้คือแดงมือตัวสี่เป็นเลขสี่ศูนย์หรือศูนย์ก็เป็นเลขศูนย์เลยนะ ถือป๊อดโลดคนนั้นยังก็ถือเจ้าคือถือหมดทุกอย่างเออถือหอดที่ต่ำคนน่ะถือหอดบักที่คนน่ะ
อืม
ลงถือคักแต่คนน่ะ
บักซีตำเขาเอิ่น
สี่ต่ำมันสีเอียวนะสี
ซีคุณพ่อเห็นแนวไหนคุณพ่อ
สีเอียวก็สี่ศูนย์อยู่เลยนะเอียวก็เป็นเลขศูนย์เนี่ยนะยินบอกเอียว
อืม
เป็นศูนย์ สี่เอียว
อ๋อ คุณพ่อเห็นเป็นซีเอียวแม่นบ่คะ
เออสีเอียวก็ถือคนน่ะ ต่ำก็ถือ ก็ตัวนี้ก็ถือเปิดโลดคนน่ะ สี่สี่เอียวนะ เห็นเลขนะเห็นเลขสี่สี่เอียว
ค่ะ
เอียวมันก็มันก็สี่สี่ศูนย์อยู่แล้ว ศูนย์มันมันกลมเนาะมันกลมแดงนี่คือมดสโตเลย แดงมดสโตเลยแหละ
อืม ค่ะ
พันขึ้นว่านเนี่ย
อืมฝันเมื่อคืนวานนี่
โอ้ปบอล เออพันโอ้คือพันคักก็แน่แท้ว่า
อืม
นี่พญนี่ก็เอาหน่อยนี่ละ มาเกี่ยวกับหมดพญโอดนี่ละ
ค่ะ
พันแน่มันว่าเลขก็เขาแล้วว่า
โอ้ ถ้าฝันยามไหนนี่เขาแม่นบ่ถ้าฝันเกี่ยว
เขาก็เห็นเห็นคักคนนี้มาเห็นแดงคือเลยว่าสิซื้อลายอะไรงอน
โอ้
ตัวเลขงอนนี่คือสิบอันออกเลขตัวนี้
ตัวไหนคุณพ่อ
นี่ละ ศูนย์สี่นี่
สี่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 ศูนย์บ่คะ
เออก็ซื้อสองตัวก็ศูนย์สี่ตัวเดียวเลยนะ เป็นก็ซื้อเลขต้อง
อืม สี่จักตัว
สี่สองตัว
ห่วยสิบ่สี่สองนำบ่คุณพ่อ
มันก็สี่สองตัวบอกว่าสี่สองหรอกเป็นแดงหมดทั้งเลขนะแดงหมดตัวเลยมันไม่มันไม่สองมานะ กันกันต้องก็ต้องกันออกกันออกล่างก็ออกสี่สี่กันออกบนออกศูนย์สี่เลยเลย งวดนี้เลย
อืม อืม
เพราะว่าเห็นศูนย์สี่สุดท้ายนะ
ค่ะ
ศูนย์สี่สุดท้ายพอดีบัดเห็นทั้งเทิงนั้น สี่สี่แดงหมดสุโตเลขนั่น
อืม ค่ะ อันนี้เขาเรียนโบกบ่คะ
ไฮโล
โอเรียนไฮโล
เขาเปิดฟ้าออกแน่มึงเปิดออกปุ๊บ สี่สี่ศูนย์
อืม
แดงจึงคือแดงหมดสุโตเลย
ค่ะ ขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะ ไฮโลนี่ ถ้าคำว่าเอียวนี่ ถ้าเปิดออกเป็นเอียวมันเป็นศูนย์บ่คุณพ่อ
ศูนย์ต้นวงกลมวงกลมแน่นี่นี่แบบนี้นะนี่ม้วนวงกลมแน่นี่แดงคือ สี่เป็นเลขสี่เป็นเลขสี่ก็ก็เอิ่นก็เอิ่นสี่เอียวสี่ต่ำนั่นนะ
อืม ค่ะ
มันแดงนี่คือมดสุโตเลยเห็นน่ะ
เลี้ยงกันจักตัว
เลี้ยงกันเห็นแต่อีนั่นเห็นเลขสี่สองตัวแดงนี่คือบาน มาก็ไปอีกเห็นเลขศูนย์มันอยู่ใส่นะ
อืม
แต่ว่ามันมั่นใจสี่สี่กับศูนย์สี่นี่ละเลขมัน
มั่นใจสี่สี่กับศูนย์สี่
เออเลขสองตัวนี่ละ
อืม แต่ว่าสามตัวให้สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
อืม ค่ะ
มักแน่นี่นะงอนนี่มักแห้ง
ค่ะ ให้ตัดเลนเอา
ถ้าเห็นเอาแต่ว่าให้ซื้อเอาเลยสองตัวนะซื้อสี่สี่น้ำ
อืม
กับศูนย์สองโอ้ศูนย์สี่น้ำกับซื้อ
ค่ะ
ซื้อสามตัวก็ซื้อสี่สี่ศูนย์ไปเลย
สี่สี่ศูนย์
สามตัว
อืม ในความฝันนี่คุณพ่อไปเล่นกับไผ
ไปโอด
พ่อใหญ่อ้วนนี่เป็นไผ
ไปโอดก็ยังหน่อยนี่ละ
เพิ่นยังมีชีวิตบ่
นั่งอยู่
อ๋อ ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะ
เออ ไปเล่นน้ำกันไปเล่นเพิ่นก็ว่าคือมันคือแม่นคักแท้เพิ่นว่า
อืม
ถือปั๊ดทุกอย่างเลย
ค่ะ
ตั้มก็ถือ บุกซี่ก็ถือคุณนะ
ค่ะ
ซี่เอี้ยวก็ถือคุณนะ
อืม
ทนเอาว่าแน่คือแม่นแต่คุณนะ
ค่ะ บาดนี้คนที่คุณพ่อไปเล่นนำที่ว่าไปเล่นกับหมู่นี่ เพิ่นอายุจักปีคะคุณพ่อ
โมโห
อืม ตัวนี้บ่ฮู้
โมโหแต่ว่าบ่เอาเราอายุล่านั่น
อืม
แต่ว่าเลขก็เปิดเปิดให้เบิ่งนี่นะมันเห็นชัดเจนแห้ง
ค่ะ ตัวนั้นตัดออกแม่นบ่คะ
เออ
เอาแต่เลขที่เห็นคักๆเลย
เอาตัวก็เห็นเห็นคักๆนี่
ค่ะ
บ้านนี่ก็จะเริ่มมาพันขึ้นที่สองขึ้นว่านก็ขึ้นนี่
ค่ะ เมื่อคืนนี่
เออพันว่าตัวนี้มันจะเป็นเด็กล่างนะ
อืม ค่ะ
พันว่าไปไปเห็นไปเห็นมองแองป่าหญ้าป่าเป็นคลองน้อยเขาเอาป่ากันแซ่แซ่พอหาก็เห็นป่านะว่า เห็นปลาดุกจับสองมือเลยนะจับป่า
ค่ะ
จับปลาสองมือตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้ตัวใหญ่
อืม
พอตัวน้อยยำกินเลยได้ป่ะเนี่ย
ห่วย
เออตัวใหญ่กินดิบเลยได้ตัวใหญ่หน่อย
อืม โอ้ ได้กินปลาพร้อม
เออ
ห่วยแสดงว่าเลขเข้าแล้วเดะคุณพ่อคะเนี่ย
บ้านนี้ บ้านนี้เลยจับปลาดุกตัวใหญ่สำแขนนี่กำไว้
อืม
บ้านนี้เลยปลาน้อยตัวนี้จับคือกันมา
ค่ะ
มันหน่อยแห้งแล้วยำกินเลยนะ
โอ้
เรือตัวเดียว มาพันขึ้นสองนะ
ค่ะ
บาทบาทนี้เลยว่าหัว มันเป็นเลขที่เราตัวนี้ก็ได้เลขงามเท่านั้นตัวนี้
ค่ะ ตัวใดคุณพ่อ
เจ็ดแปดตัวเดียวเลยเลยนะเลขล่าง
เจ็ดแปด
เลขล่าง
อืม
จับก็เจ็ดป้าก็แปดอยู่เลยจับเอานะ
อืม
จับมาสองตัวตัวหนึ่งกินเลยนะ
อ๋อ
หายหายไปเลยนะตัวนี้
ค่ะ
ตัวน้อยหายเดี๋ยวตัวใหญ่จับไว้
อืม ค่ะ
เลยเอาตัวใหญ่มาเลยเอาเจ็ดแปดตัวนี้
เอาเจ็ดแปด
เลขล่าง
เลขล่างมันบ่เจ็ดแปดนี่
เลขล่างเจ็ดแปด
อืม
เลขบนในม้วนนี่ละศูนย์สี่กับสี่สี่นี่แหละ
ค่ะ
ก็ซื้อสามตัวซื้อสี่สี่ศูนย์
ค่ะ
ใส่เลยละงอนคือว่าคือเราออกแผ่นะคือว่า
อืม ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
เดียว
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นตีให้แล้วทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างมีเท่านี้ละพัน
ค่ะ ฝันเห็นจ๊ะจ๊ะกับฝันเพิ่นว่าค่ะแล้วก็เลขล่างก็เจ็ดแปดเพิ่นว่าค่ะ
เจ็ดแปด
แนวทางในงวดนี้เนาะ
มันงอนนี่พันในงอนนี่ละพันพันบัตรพอดีว่าพันกระเสือเราบัตรนอนเลยไม่มีพัน
ค่ะ ค่ะ
นี่ซื้อนอนมารับด้านมือหนึ่งก็จะได้พัน
อืม
ได้ก็บ่รับได้ก็บ่รับมันพันเห็นศูนย์สี่
โอ้
กับสี่สี่นี่
ค่ะ
หมอนอนมารับเลยนะ
อืม
ห้าทุ่มยังทันรับอยู่
โอ้
รับน้อยเดียวเด็กๆผู้แจ้งมันค่อยพัน
อืมฝันขอนสีแจ้งพุ่น
พันพอดีเออพอดีเข่าพอดีแล้วเลยงอนนี่
โอ้ฝันขอนสีแจ้งนี่มันมักแม่นเนาะคุณพ่อ
มันมาเข่านะ
แล้วมาฝันเมื่อคืนนี่แห้งตาจัง
พันขึ้นตัวนี้พันเหล็กล่างเนาะ
ฝันว่าได้กินพร้อมได้จับปลาได้กินปลาพร้อม
จับป้าสองมือ ตัวนี้มันโอ้ยหน่อยแห้งตัวนี้มันตัวใหญ่แห้ง
ค่ะ
ตัวน้อยพอยำกินเลย
ยำกินทั้งดิบเลย
กินดิบเลย
เอ
ก็จึงแบบตัวใหญ่กำใหม่
้ย ค่ะ
เอาตัวใหญ่บ้าง
อืม
เออเอาเจ็ดแปดไปเลยนะตัวนี้เหล็กล่าง
ค่ะ เข้าแต่แท้ละเลขคุณพ่อนี่สิ
อ่า
สิเข้าตัวใดเท่านั้นล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
เขาจะเอาเหล็กล่างขึ้นเหล็กล่างเหล็กบนที่เขานะ
ค่ะ
นี่ท่านี่ละฟันคำนี่
ค่ะ อ่ะ ขอให้ได้โชคใหญ่กับพ่อเป็ดในงวด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
เออโชคดีทุกคน
คุณพ่อค่ะแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันโค้งสุดท้ายเนาะเพิ่นฝันแบบคักเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าย่างไปสิไปเล่นไฮโลเพิ่นว่าค่ะ สิไปเล่นไฮโลไปฮอดนี่ไปลงเลยเพิ่นว่า ไปลงไฮโลเลยเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ เพราะเขา เปิดออกเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลข สี่สี่ศูนย์เพิ่นว่า เป็นเลขเห็นอยู่ในไฮโลเพิ่นว่าค่ะ ชัดเจนเลยเพิ่นว่าแดงจึงคืงเพิ่นว่าเลี่ยงกันเลยเพิ่นว่าค่ะสี่สี่ศูนย์สามตัวเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มาฝันต่อไปอีกเพิ่นว่าฝันต่อไปอีกนี่ฝันว่าได้ไปจับปลาเพิ่นว่า จับปลาจับสองมือเลยเพิ่นว่า แต่ว่าได้ข้างละตัวเพิ่นว่าข้างหนึงนี่ได้ปลาดุกตัวน้อยเพิ่นว่าอีกข้างหนึงได้ปลาดุกตัวใหญ่เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่เลยกินปลาดุกตัวน้อย กินดิบเลยเพิ่นว่ากินเข้าไปเลยเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าอีกข้างหนึงนี่ยังถือยังกำจรออยู่เพิ่นว่าค่ะกับฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นได้ให้แนวทางมาเนาะค่ะ ก็คือสี่สี่ศูนย์เนาะค่ะ เป็นเลขเห็นในไฮโลตัวแดงจึงคืงเนาะค่ะ เลขสามตัวแต่ว่า ให้ตัดออกมาเพิ่นว่าเน้นๆมักแห้งนี่ตัดออกมาก็คือสี่สี่กับสี่ศูนย์เนาะค่ะ กับศูนย์สี่เนาะค่ะกลับเอาเพิ่นว่าค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะค่ะ แต่ว่าที่เพิ่นเน้นๆให้ก็คือสี่สี่กับศูนย์สี่เนาะค่ะ มักแห้งเพิ่นว่าแล้วก็เลขล่างเนาะค่ะ เพิ่นให้เป็นเลขล่างนี่ เลขตีจากฝันเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับปลาได้กินปลาเนาะค่ะ เพิ่นให้เจ็ดเก้าเพิ่นว่าจับเป็นเจ็ดเพิ่นว่าปลาเป็นแปดเพิ่นว่าจังได้ก็เจ็ดเก้าล่ะ แต่ว่าสิลงล่างเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดโค้งสุดท้ายนี่เนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ